นังก็ มีหลายจุดที่ผมดักทางได้ ทั้งที่ผมพยายามไปดูแบบไม่ไปจับผิดหนังหรือว่าไม่ไปวิเคราะห์อะไรหนังขนาดนั้นนะทุกคนไปดูแบบคนดูหนังปกติไปดูแบบทำตัวชิวๆทำตัวไม่รู้อีโหน่อีเหน่ทำตัวแบบไหลไปตามน้ำอ่ะไหลไปตามหนังเงี้ยแต่ก็มีหลายจุดที่ผมดักได้โดยบังเอิญด้วยซ้ำ สวัสดีครับทุกคน โอ้โหไม่ได้มาลงคลิปนานอีกแล้วนะครับผมคือผมช่วงนี้ผมไม่ค่อยสบายคือผมไปหาหมอมา ป่วยมาประมาณอาทิตย์หนึ่งครับทุกคนก็ไปหาหมอมาก็จัดการเรียบร้อย ก็เลยวันนี้ก็เลยเป็นวันที่หยุดงานคือผมเล่นดนตรีใช่ป่ะ หลักๆเลยอะคือเล่นดนตรี แล้วคือผมว่างทุกวันจันทร์วันนี้ก็เลยไปดูหนัง เป็นหนังที่อีกหนึ่งเรื่องนะที่คิดว่าจะไม่ไปดู แต่ก็ว่างก็ไม่ไปดู แต่ก็ว่างก็เลยไปดูแล้วพอไปดูอ่ะมันตรงกับหนังไทยเรื่องนึงที่เพิ่งเข้าฉายก็คือ มานะแมน ที่มีนักแสดงนำเป็น ผมจำชื่อเขาไม่ได้ เขาชื่ออะไรสักอย่างที่เขามีข่าวกับใบเฟิร์นล่าสุดเนี่ย เชื่อยังว่า ผมแทบจะไม่รู้จัก นักแสดงในหรือว่าวงการบันเทิงของประเทศไทยเท่าไหร่แล้วทุกคนผม แทบจะแบบไม่รู้อะไรเลยอ่ะจำชื่อนักแสดงจำชื่อพระเอกไม่ได้เลยนั่นแหละ ก็มีมานะแมนแล้วก็ Borderland อีกเรื่องนึง ผมก็ไปถึงหน้าโรงแล้วก็แบบ เลือกแบบ จะดูเรื่องไหนดีอะไรอย่างเงี้ยคือแบบมันดึกแล้วอ่ะคือผมไปดูรอบ 3 ทุ่มครึ่งมันมีเวลาแค่แบบ ดูได้แค่เรื่องเดียวอ่ะถ้าก็คือมันหมดแล้วมันตรงกันพอดี ก็เลยแบบ หวยก็เลยออกที่ Borderland ทุกคน ชื่อไทยจำไม่ได้อะไรสักอย่างแก๊งป่วนปล้นจักรวาลอะไรสักอย่างนั่นแหละ ก็คือ มานะแมนก็เลยแบบค่อยมาดูวันหลังถ้าว่างนะถ้าหนังไม่ออกโรงก่อนอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยดู Borderland ก่อนเอาหนังที่เป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะที่เอามารีวิวแล้วมันแบบอันนี้หน่อยอะ อย่างน้อยก็เป็นหนังของค่ายดังอะ Lion Gate เป็นก็ คือผมไปดูโดยที่ไม่รู้อะไรเลยนะ Borderland เห็นมันผ่านตามาแล้วก็ ไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับหนังแต่ ได้ยินว่า เป็นหนังที่ทำมาจากเกมแต่ผมไม่เคยรู้จักเกมนี้หรือว่าไม่มีความรู้เรื่องอะไรในเกมนี้เลยนะไปดูแบบที่ไปดูแบบชิวๆคือวันหยุดไปดูหนัง ก็ หนังออกมา ไม่ ได้ดีนะทุกคนแต่ก็ไม่ได้แย่ ดูได้ ผมรู้สึกว่าอย่างนั้นเลย มีหลายจุดหลายประเด็นที่แบบเราต้องแบบเฮ้ย มึงเอาอย่างนี้จริงๆเหรอ เฮ้ยอย่างนี้ได้เลยเหรอมึงเอาทำอย่างนี้จริงๆเหรออะไรอย่างเงี้ยแบบนี้เลยใช่ไหม <laughs> อะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบ ก็ไม่ใช่หนังที่แย่ทุกคนแต่ก็ไม่ใช่หนังที่ดีนักแสดงก็ไม่ได้ เขาเรียกว่าจะไปบอกว่าเขาแสดงไม่ดีก็ไม่ได้นะก็ไม่ได้เตะตาผมซะทุกคนในการแสดงอะไรอย่างนี้เอาอย่างนี้ดีกว่า แต่ก็ ถือว่าเป็นหนังที่ ไม่แย่ ก็ดูได้ เอาเรื่องย่อก่อนทุกคนเรื่องย่อประมาณว่า มันมีดาวดวงหนึ่งชื่อแพนโดร่า เหมือนกับอันนี้เลยเหมือนกับเอาอวตารเลยแพนโดร่าแล้วก็ในแพนโดร่ามันมีสมบัติคือห้องลับที่ใครก็หาไม่เจอในดาวดวงนั้นน่ะแล้วก็ มีคนไปตามหามันคนที่จะเปิดได้ก็คือจะต้องเป็นเทพีเทพธิดาอะไรสักอย่างผมจำไม่ได้ที่เป็นตัวแทนของชนเผ่าใน ยุคดึกดำบรรพ์ของดาวดวงนี้ในสมัยก่อนอ่ะ ก็คือมันมีเด็กหญิงคนหนึ่งทีเนี้ยก็เลยพากันไปตามหา เด็กคนนี้แหละเพื่อจะเอามาเปิด ก็เนื้อเรื่องย่อประมาณนี้แหละทุกคนเพื่อจะเอามาเปิดห้องลับ ในดาวดวงนี้ที่มันมีสมบัติที่จะสามารถเปลี่ยนแปลงเขาเรียกว่าอะไรกาแล็กซี่จักรวาลได้เลยเทคโนโลยีในนั้นอ่ะอารมณ์เหมือนกับKingdom Planet of the Apes อะทุกคนแบบนั้นเลยแบบหาเทคโนโลยีเก่าแก่ที่มันอยู่ในนั้นน่ะแบบนั้นเลย เนื้อเรื่องย่อก็มีประมาณเนี้ย ส่วนตัวหนังก็ อย่างที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้คือ มันมีหลายจุดที่มันง่ายไปทำแบบ ไม่ละเอียดอะสำหรับผมนะไม่ละเอียดนะก็แบบ เอาอย่างนี้เลยวะแบบนี้เหรออย่างนี้ง่ายๆแบบนี้จริงๆเหรอ ทำแบบนี้ได้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยทุกคนหนังมันจะมีจุดอย่างนี้เยอะมาก ดูมาเรื่อยๆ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 มาจนมาถึงประมาณช่วงสัก30หรือ25นาทีสุดท้ายของหนังใกล้จบคือใกล้ถึงจุดไคลแม็กซ์อย่างนั้นเริ่มแบบโอเคแต่หนังก็ มีหลายจุดที่ผมดักทางได้ ทั้งที่ผมพยายามไปดูแบบไม่ไปจับผิดหนังหรือว่าไม่ไปวิเคราะห์อะไรหนังขนาดนั้นนะทุกคนไปดูแบบคนดูหนังปกติไปดูแบบทำตัวชิวๆทำตัวไม่รู้อีโนอีเหน่ทำตัวแบบไหลไปตามน้ำอ่ะไหลไปตามหนังเงี้ยแต่ก็มีหลายจุดที่ผมดักได้โดยบังเอิญด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยที่แบบผมเดาได้อะไรอย่างเงี้ยถึงมันจะเป็นช่วงไคลแม็กซ์ก็ตามคือหนังมันไม่ค่อยเซอร์ไพรส์ผมเท่าไหร่เพราะว่าผมมาดูหนังมาเยอะทุกคนแล้วผมเป็นคนชอบดูหนังด้วยถ้าหนังอะไรมันเหมือนผมเคยพูดรีวิวหนังก่อนนั้นเนี่ยไปใช่ป่ะถ้าหนังมันไม่แบบลึกซึ้งหรือว่าไม่มีอะไรใหม่จริงๆมันกินผมยากทุกคนเอางี้ดีกว่า ก็มีหลายจุดที่ผมแบบ ดักทางได้เดาทางได้อ๋อมันน่าจะเป็นอย่างนั้นก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ ก็ถือว่า โอเคไม่แย่แล้วก็ไม่ดี ส่วนนักแสดง ก็คือคุณตัวเอก จำชื่อไม่ได้เดี๋ยวผมขึ้นชื่อแล้วก็รูปให้ ก็มีนักแสดงนำอีกคนหนึ่งคือคุณผู้ชายผิวสีคนนี้ผมก็เห็นบ่อยแต่ผมก็จำชื่อเขาไม่ได้แล้วทุกคนนั่นแหละก็ หลักๆก็จะเป็น2คนนี้แล้วก็มีเด็กผู้หญิงอีกคนนึงก็คือชื่อทำไมผมไม่เปิดดูวะ ทำรีวิวหนังต้องมี iPad นี่นักแสดงนำคือ คุณเคท แบลนเชตก็ได้นะทุกคนถ้าผมออกเสียงผิดขออภัยด้วยนะนี่คือตัวเอกของเรื่องแล้วก็ นี่คนนี้เควินฮาร์ต มีหลายคนทุกคนที่เป็นนักแสดงที่ดังอยู่นะนี่คือคุณตัวเอกก็ดัง คุณ จีน่า เกอร์ชอน คนนี้ไม่เคยเห็นแต่คนตัวเอกคุณเคสแล้วก็ คุณเควินฮาร์ตเนี่ยคือผมรู้จัก แล้วก็มีนักแสดงนำผู้หญิงอีกคนหนึ่งคือเป็นเด็กผู้หญิงคือคุณ อารีนากรีนแบลดทุกคนหนังเรื่องนี้ก็โอแบบ นักแสดงผู้หญิงคือน้องผู้หญิงคนนี้คือ สำหรับผมรู้สึกว่าขัดตาผมนิดนึงนะยังไม่ ก็ยังว่าแหละก็เขาอาจจะเป็นดาวรุ่งก็ยังมองไม่เท่าไหร่แล้วก็อีกคนหนึ่งทุกคนเป็นคนสำคัญมากเลยคือคุณแจ็คแบล็คคือเขาไม่ได้มาแสดงนะแต่ว่าเขา รับบทไอ้หุ่น กระป๋องตัวเล็กตัวหนึ่งอะที่เป็นผู้ช่วยของตัวเอกของเรื่อง คือเขามาให้เสียง ของไอ้หุ่นตัวนี้ ซึ่งในส่วนตัวผมนะไอ้หุ่นตัวนี้คือแบบ ผมรู้สึกว่ามันเยอะไปสำหรับผมนะในหนังอ่ะมันเยอะไปก็เข้าใจเลยตามสไตล์แจ็คแบ็คนะที่เอาเข้ามามันก็ต้องตามบทบาทเขาแต่ ผมรู้สึกว่ามันเยอะไป ทำไมเป็นแจ็คแบ็คที่ผมรู้สึกว่ามันเยอะไปวะหรือมันไม่เข้ากับหนังผมรู้สึกว่ามันไม่เข้ากับหนังด้วยคือหนังมันไม่ได้แบบ สไตล์คุณแจ็คแบ็คก็จะเป็นแบบล้นๆหลุดๆใช่ป่ะแต่ซึ่งหนังมันไม่ได้ไปในมุมนั้นมากหนังมันค่อนข้างที่จะมีมุมจริงจังสักครึ่งหนึ่งแล้วก็ ตลกปกฮาอีกครึ่งหนึ่งอะทุกคนคือมันไม่ใช่แนวนั้นทั้งหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยผมเลยรู้สึกว่าบทบาทของคุณแจ็คแบ็คไอ้หุ่นตัวเนี้ยคือมันค่อนข้างที่จะเยอะไป นิดนึงถ้าเป็นคุณแจ็คแบ็คมาแสดงเองนะถ้าไม่ใช่หุ่นตัวนี้ผมว่ามันจะโอเคกว่านะพอมาอยู่ในไอ้หุ่นตัวนี้ผมรู้สึกว่ามันเยอะไป แล้วก็กำกับโดยคุณ เอลี่โรดนะครับหรือว่าเอลี่โรดถ้าผมออกเสียงผิดก็ขออภัยด้วยนะทุกคนผู้กำกับคนนี้คือผมไม่รู้จักอีกแล้ว คลิปส่วนใหญ่คือไม่รู้จัก มีแต่ไม่รู้จักก็คือก็คนดูหนังอ่ะใช่ไหมไม่ใช่กูรูภาพยนตร์ไม่ใช่ คนในวงการบันเทิงก็คนดูหนังก็ดูเท่าที่ รู้จักแค่นั้นอ่ะทุกคนก็ประมาณนี้ ผู้กำกับก็ถือว่าโอเคผมชอบงานภาพโอเคนะภาพอาจจะเป็นภาพที่ไม่ได้เนียนมากหมายถึงว่า ภาพมันออกที่ค่อนข้างที่จะเป็นแบบการ์ตูนสักนิดนึงมา อธิบายยังไงดีหมายถึงว่า มันสวยแหละแต่มันแบบให้ feel เกมอะหนังมาจากเกมเนาะมันก็เลยไม่ได้เหมือนแบบ CG บางฉากผมก็รู้สึกว่าเขาตั้งใจทำให้มันเป็นอย่างนั้นนะไม่ให้มันสมจริงมากให้มันออกเป็นการ์ตูนเป็นคอมพิวเตอร์นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยผมก็คิดว่ามันก็สวยมันก็โอเคดีผมไม่รู้สึกว่า ทุนทำ CG เขาไม่พอแล้วภาพมันออกมาอย่างนั้นผมไม่รู้สึกอย่างนั้นนะผมรู้สึกว่าเขาตั้งใจให้มันเป็นอย่างนั้นมากกว่าผมก็เลยมองว่ามันสวยดี เรื่องภาพเรื่องบทเนื้อเรื่องสำหรับผมช้าไปแล้วก็ ไม่ช้าหรอกแค่มันเยอะไปนึกภาพออกไหมนึกภาพแบบออกแบบว่าเหมือนเราจะบอกรักผู้หญิงคนหนึ่งอะทุกคนคือไม่บอกรักเลยคือมันพูดเกินนานเกินไปนึกภาพออกไหมก่อนที่จะบอกรักนะอย่างนั้นแหละคือมันไม่ช้าหรอกแค่แบบมันอ้อมเกินไปอะไรอย่างเงี้ย มันควรที่จะแบบปุ๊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 บก่อนนี้ผมคิดว่านะมันก็เลย ก็เลยกลายเป็นอย่างเงี้ยมันก็เลยออกมาไม่ดีนะถ้างั้นจะเพิ่มให้อีกสักคะแนนหนึ่งถ้ามันอันเนี้ย ถ้ามันแบบว่าเร็วกว่านี้นิดนึง ถ้ามันแบบดูแบบ ผมรู้สึกว่ามันออกทะเลไปแล้วก็ค่อยกลับเข้ามาอะไรอย่างนี้นิดนึงมันช้าไป แล้วก็มีหลายฉากที่มันไม่จำเป็นกับหนังแต่เขาก็เอาเข้ามาเสริมซึ่งผมไม่ใช่แฟนเกมที่หรือว่าอะไรที่ original ของหนังนะแต่ผมรู้สึกได้เองเลยว่า บางฉากมันไม่ควรเอามาใส่ในหนังก็ได้ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยคือตามเนื้อเรื่องไปเลยอะไรอย่างเงี้ย ผมให้ คะแนนสัก 5.5 เต็ม 10 เรื่องนี้ทุกคน ไม่ได้ดีนะไม่ดีเลยล่ะใช้คำว่าไม่ดีเลยล่ะแล้วแต่ก็ ไม่ได้แย่อยู่ในระดับที่กลางๆค่อนข้างลงมาต่ำแต่ไปดูได้ ถ้าคนชอบก็ชอบนะถ้าเป็นแฟนเกมเขาอาจจะชอบก็ได้ ถ้า มันแล้วแต่คนนะทุกคนเนาะถ้าวัดกับผมมันก็ไม่ได้ใช่ป่ะถ้าเป็นคนชอบก็คือชอบสำหรับผมมันก็สนุกนะสนุกให้ 5.5 เต็ม 10 นี่ก็คือไม่ได้แย่ถ้าแย่คือ 5 แล้วก็ลงไป 4 อะไรอย่างเงี้ยผมว่าดูได้เป็นหนังที่ดูได้ เอาง่ายๆว่าไม่เสียดายเงินแค่นั้นแหละไปดูได้ไม่เสียดายตังค์ แค่นั้นเอง ดูได้เลยไม่ต้องมาบ่นว่าเสียดายตังค์อะไรนะทุกคน ก็ประมาณนี้ทุกคนสำหรับ Borderlands 5.5 เต็ม 10 ถือว่าเป็น หนังที่ไม่ดีแล้วก็ไม่แย่ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับทุกคนก็จะพยายามลงคลิปครับช่วงนี้งานวุ่นแล้วก็ไม่สบายด้วย ก็จะรีบมาบ่อยๆครับเนี่ยหลังจากคลิปนี้ผมก็จะถ่ายอีกคลิปต่อเลยคือผมจะมา reaction เพราะว่ามีตัวอย่างหนังออกมาเยอะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับทุกคนขอบคุณครับ